ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ ผ้า1,600ไม่ขายนะคะ คุณแม่โปร1,500นะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ สีเปลือกไข่นะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ลายค่ะ ขอค่ะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะ เป็นสีเปลือกไข่ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ1,600ไม่ขาย ขาย1,500ค่ะ ค่ะ คุณแม่โปรนะคะ รอบโปรค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นสีแดงค่ะ ช่วงกลางเป็นสีเปลือกไข่นะคะ สวยงามดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นรอบโปรค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะนี่ก็ลายประตูวังค่ะ สวยดูดีดูเด่นนะคะ 1,500 บาทนะคะ เป็นลายประตูวังค่ะ สีน้ำเงินนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ เป็นรอบโปรนะคะ วันนี้คุณแม่ขายรอบโปรนะคะ 1,500 บาทนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ เกรด A ผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะ
คือของเรื่องที่บ่คือแล้วเป็นจัง
ค่ะ ขอ ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัดค่ะ ค่ะ ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ
บ่เอาดอกแม่บักดง
ฮะ
บ่เอาดอกบักดง บ่ผม
ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นลาย
บ่ผมยังว่าอยู่ผืนหนึ่งของ
ค่ะลายนางงามค่ะ
มันก็เป็นตาสั่งเหรอวะผืน
ค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะ
เบอร์14 กับเบอร์14เลย
1,500 บาท เครือสมอทอมือค่ะสวยไม่ส่าง
ว่าคือกัน
สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ อันนี้เครือสมอนะคะ ค่ะ เครือสมอทอมือค่ะราคาอยู่ที่
ได้อยู่ครับ
1,500 บาทค่ะ
เอ้า เบอร์ผมนึกว่าคือผืนหนึ่ง ที่เชียงใหม่ แต่มันผืนเดียวกันเลย ผืนไหนบัดนี้
1,500 บาทนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายไอขั้นค่ะ เป็นหมีขั้นนะคะ 1,500 บาทนะคะหมีขั้นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นมากค่ะหมีขั้นค่ะ ค่ะลายขั้นเหมือนหมีโฮนนั่นแหละค่ะ
เนี่ยโทรไปคือบ่คุยผมเนี่ย ยายผมนึกว่าอีกผืน บ่เข้าใจ โอ้ก็บอกเขาตรงๆว่าอย่าบ่นั้นบ่นี้เลยเว้ย มันคือขายนี่อยากคุยซื่อนี่ ยายผมนึกว่าอีกผืนในที่ชนในผืนคนอยาก ผืนไหนเนี่ยอยากหัวผืนไหนเนี่ยหาให้นี่
อ่ะ มันเข้าในเครื่องนะนี่นะ
มันก็จริงเนาะคือสิว่ามันก็มีผืนใดแน่
ค่ะเป็นหมี่ค่ะอันนี้ค่ะเป็นหมี่โฮนค่ะโฮนขั้นดอกพิกุลนะคะ
บ่นั้น
ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ
เสือที่ชวนในตัวเราผืนใดนี่
ค่ะนี่ก็สวยค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงนะคะ ค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,500 บาทนะคะ พื้นผ้าเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าเชิงสไลด์ทางด่วนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายบายสีค่ะ
คนขึ้นผืนใด
1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ลายบายสีค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ลูกค้าค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายบายสีค่ะ
ก็ผืนเดียวกันบ่ คือกล้องนี้แม่กล้องเขาคนละสีเลย เอาไว้ก็สีธรรมชาติมันเลยกล้องเขา ตกลงปลงใจว่าสิโอนเงินบ่อย่างดี ส่งเลขบัญชีให้บ่อย่างดี ยายผมนึกว่าเห็นที่ชวนอยู่ตัวใด ว่าพื้นใด
ค่ะเป็นผ้านี้ค่ะนี่ค่ะลายค่ะลายช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ
ได้สิ อะไร
ค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,500 บาทนะคะ
ข้างหลังเขามาหลายแห่งกว่าหมู่บ่จัง
ค่ะผืนนี้เป็นสีม่วงพาณิชย์นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกรักราชกัญญาค่ะม่วงพาณิชย์ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะถ้าจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นเรียกว่าม่วงพาณิชย์ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะราคานี้ค่ะคุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสีม่วงพาณิชย์นะคะ ค่ะผ้าหลุดจำนำราคานี้ค่ะพอเอื้อมมือถึงค่ะพอหยิบพอจับไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ถ้าคุณแม่กลับภาพเร็วค่ะขอให้ลูกค้านี่ค่ะอยากให้ลูกค้า add ไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ
โอ้
ค่ะ add ไลน์ค่ะ add ไลน์เข้ามาคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นี่ค่ะนี่เต่างับนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนลายเต่างับค่ะ 1,500 บาทค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ
โอ้ย เป็นกับ
ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายใหม่ค่ะเหมือนลายผีเสื้อนะคะ ค่ะดูไปแล้วค่ะหมายเลข1นะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะนี้ก็สวยค่ะดูดีดูเด่นนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่โปรค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะถ้าไม่โปรค่ะคุณแม่ก็ใส่คนเดียวไม่หมดนะคะ ค่ะทุกวันนี้ขายของก็แบบที่ว่าค่ะ ค่ะทุกอย่างตืดเนิดทุกอย่างนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเรียกว่าลายนี้ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายนาคน้อยค่ะ ไอค่ะเป็นลายขอศิลามณีค่ะขอศิลามณีอุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะเหมือนนาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นแล้วค่ะคุณแม่โปรค่ะโปรแล้วค่ะค่ะใส่คนเดียวไม่หมดคุณแม่ต้องโปรออกนะคะ ค่ะโปรออกไปค่ะ ค่ะได้5 บาท10 บาทคุณแม่รับหมดเลยค่ะทุกวันนี้ขายของเงียบค่ะตึงตัวค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นค่ะราคานี้ค่ะพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะผืนผ้าเป็นสีเขียวค่ะ เขาเรียกว่า ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยไม่ส่างค่ะ อันนี้ค่ะขอดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะ แล้วก็ดอกลาวดีผสมกันนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ รอบโปรนะคะ ค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ มันจะเหมือนแสงเข้าค่ะ ถ่ายทำตรงนี้ค่ะ เหมือนแสงเข้านะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ นี่ลายดอกกระเจียวค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ ราคานี้พอไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ พอหยิบพอจับค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ 1,500 บาทค่ะ
คุณอยากได้โลกของเรา
ค่ะนี่ก็ผืนผ้าเป็นสีกรมนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นสีกรมค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะคุณแม่ยินดีต้อนรับตอบน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ
ช่างไม้สุเทพกำลังปอกเปลือกต้นไม้ใหญ่
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ